ทางด้านคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋องค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหช่วงเย็นตลาดก็ยังคงบวกได้อยู่นะพี่อ๋องนะ10จุดเลย
ครับ
พรุ่งนี้จะยังไงต่อดีคะในมุมมองพี่
ก็ยังเป็นการเคลื่อนไหว ตอนนี้มันก็ฟื้นมา เป้าก็คือแถวประมาณกรอบบนนะครับสำหรับในเมื่อวานกับวันเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแถวบริเวณ 1,630 นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ถัดไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,640 จุดนะครับ ภาพก็ยังเป็นลักษณะการแกว่งออกด้านข้างอยู่นะครับ ซึ่ง กรอบบนก็น่าติดแถวเนี้ยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือมีที่แถวบริเวณ 1,600 นะครับ เป็นฐานอยู่ ก็ลักษณะจะเป็นการสวิงขึ้นสวิงลงอยู่นะครับ ก็
ค่ะ
อันนี้มันเป็นชุดสวิงขึ้นจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ปรับตัวลงมาแล้ววันศุกร์เริ่มยืน 1,600 แล้วก็วันจันทร์อังคารฟื้นตัว แต่ถ้าดูปัจจัยหนุนอาจจะยังไม่ค่อยมีชัดนักนะครับ ก็จะเป็น
ค่ะ
แรงซื้อในพวก วันนี้ก็จะเป็นหลักๆเป็นพวกในกลุ่มพลังงานนะครับ ที่
อืม
ได้ปัจจัยหนุนตามทิศทาง ราคาน้ำมันนะครับ ที่ก็ปรับตัวขึ้นมาได้ในคืนเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าปัจจัยหนุนใหม่ๆเนี่ยดูแล้วก็ยังไม่ได้มีเข้ามานัก แล้วก็ ตัว ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ต้องระวังในโทนเป็นแบบ โทนลบซะมากกว่านะครับ ทั้ง เรื่องของตัวปัญหาของเอเวอร์แกนนะครับ หรือว่า จะเป็น เรื่องของตัวเพดานหนี้สหรัฐนะครับ ก็ยัง รอความชัดเจนอยู่นะฮะ ก็ยังเป็นดูแล้วเป็นปัจจัยที่อาจจะ กลับมากดดันตลาดได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นภาพเนี่ยก็ ยังมองเป็นการแกว่งในกรอบเคลื่อนไหวในกรอบนะครับ การเข้าซื้อก็ลักษณะจะเป็นการเก็งกำไรเหมือนเดิมนะครับ
เก็งกำไร
ก็
ค่ะ
ดูหุ้นที่มีสัญญาณหรือว่ามีปัจจัย ช่วยหนุนได้นะครับอย่างถ้าในตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
ก็แนะนำไป3ตัวนะครับ
ใช่
ก็ยังนิ่งๆอยู่ แต่ก็ดูแถวประมาณ กรอบล่างไว้ ถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ยก็มองยังปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ อย่าง แผน B ก็ไม่ต่ำ6บาทนะครับ มีโอกาสไป ที่ประมาณ 6.7 แล้วก็ในส่วนของ 7 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Beauty นะครับ
ค่ะ
1.44 นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าเนี่ยก็ยังมีโอกาสจะ ยังปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ด้านบนมีแถวประมาณ 1.55 ถึงประมาณ 1.60 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ 51.5 ไม่ต่ำกว่านะครับ ก็ มีตัวด้านบนนะครับอยู่ที่ประมาณ 56.5 ถึงประมาณ 57.5 นะครับก็เน้นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับสำหรับตัวการเข้าตลาดในช่วงนี้แล้วก็ ระวังด้าน downside นะครับ
ค่ะ
สำหรับถ้าเมื่อไหร่หลุด 1,600 หรือว่ายืนไม่ได้เนี่ยมัน อาจจะเป็นภาพของสัญญาณลบในภาพรวมละนะฮะถ้ามีกำไรก็เน้นเป็นของการ take profit ไปบ้างหรือว่าลักษณะของการลดพอร์ตนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของ Set 50 Future นะครับก็ยังเป็น short นะครับซึ่ง วางแผนก็คือเปิด สักประมาณ2ไม้นะครับไม้แรกเนี่ย973นะครับก็ได้ของไปละนะครับถัดไปก็คือรอที่ประมาณ980นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สูงกว่า986นะครับ ใช้เป็นจุดในการ cut loss นะครับ ตัวด้านล่างนะครับมีที่952 954นะครับแล้วก็ ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ942ครับสำหรับตัว Set 50 Future นะครับ ตัว Gold Future นะครับ GOZ21 นะครับก็
ต้อง ทำ ค่ะ
มี1752นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าก็ลุ้นในทางฟื้นตัวได้อยู่ด้านบนมี1780แล้วก็1795นะครับก็เป็นภาพการ bet long ครับผม
โอเคพี่อ๋องค่ะมีพี่ๆถามมาถึงมุมมองโรงไฟฟ้าอย่าง GPSC B Green Trade ยังสามารถที่จะ trading ได้ไหมคะ
ตัวพวกนี้ต้องลักษณะของการซื้อถือระยะกลางยาวมากกว่า
ซื้อถือ
นะครับเพราะว่า
อืม
คือลงก็ซื้อนะครับ
ค่ะ
ลงก็ซื้อคือ อย่าง GPSC เนี่ยมันก็ลงมาพอสมควรละวันนี้ก็เริ่มแบบฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ก็แต่เหมือนกับภาพลักษณะมันแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ต้องเน้นแบบเป็นภาพของการซื้อถือระยะกลางยาวจะดีกว่าเพราะประเด็นแบบเรื่องของบอนด์ยิวที่แบบปรับสูงขึ้นมันก็ยังเป็นปัจจัยที่แบบกดดันราคาหุ้นในกลุ่มนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแบบถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้แต่ต้องเป็นแบบการเน้น
ค่ะ
ซื้อถือระยะกลางยาวหน่อยจะดีกว่าเพราะระยะสั้นเนี่ยอาจจะ ดูแล้วอึดอัดเหมือนกันคือแบบมันจะขึ้นก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยพอลงมาก็
อืม
พอไม่กล้าซื้อมันกลับขึ้นอย่างเงี้ยลักษณะเป็นภาพของการซื้อถือระยะกลางยาวจะดีกว่าทั้ง
ค่ะ
GPSC แล้วก็ BGRIM นะครับก็ได้ทั้งสองตัวเลยครับผมครับ
โอเคถ้างั้นถามอีกหนึ่งกลุ่มละกันเนาะวันนี้อย่างกลุ่มของพลังงานเพราะฉะนั้นต้องไปดูถึงแนวโน้มราคาน้ำมันนิดนึงพี่อ๋องมองยังไงบ้างคะ
ครับ ตัว ราคาน้ำมันนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็จะมีประมาณ 77 78 เหรียญนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญ นะฮะดูแล้ว
ค่ะ
มีโอกาสระยะสั้นเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ 80 เหรียญเหมือนกัน แต่ต้องหลังจากนั้นระวังภาพของการ
อืม
โดนลักษณะของการ take profit นะครับจากบริเวณ 80 เหรียญนะครับ ก็ ยังพอเล่นเก็งกำไรในกลุ่มพวกพลังงานได้อยู่ แต่ก็ต้องดูจุด จำกัดความเสี่ยงไว้ด้วยครับผม
ค่ะ อย่างพี่ท่านนี้ถามมาพอดีเลยมีปตทอยู่38.5พี่อ๋องมองว่าจะรับเพิ่มได้ไหมคะ
38.5 นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับแถวประมาณ 39 บาทนะฮะแล้วก็ไอตัวด้านบนเนี่ย
ค่ะ
มีที่ประมาณแถว บริเวณ 41 ถึงประมาณ 42 บาทครับ
ค่ะพี่อ๋อง โอเคขอถามอีกหนึ่งกลุ่มละกันตัวกลุ่มแบงค์ค่ะมีถามมาอย่าง BBL แบบนี้พี่อ๋องมองว่ายังไงคะ
กลุ่มแบงก์ก็ดูแล้วเป็นภาพของการซื้อถือระยะกลางดาว
ซื้อถือค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า ก็ต้องอาศัยการซื้อถือระยะกลางยาวจะดีกว่านะครับ น่าจะให้ผลแทนที่แบบดีกว่าเล่นสั้นนะฮะเพราะบางทีแล้ว
ค่ะ โอ้
เล่นสั้นแล้วเข้าตอนมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ขึ้นอย่างเงี้ยหรือว่าทอนแบบลงไม่กล้าซื้อมันกลับขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนแบบคล้ายๆโรงไฟฟ้าก็เน้นแบบเป็นภาพแบบ
อือหือ
อ่อนตัว เป็นสีแดงอ่ะน่าซื้อนะครับแล้วก็เน้นถือระยะกลางยาวเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
มูลค่าแบงก์เนี่ยดูแล้วก็ยังสามารถ ถือได้นะมี upside อยู่เพราะว่ามัน
ค่ะ
trade ตัว Price per book อะนะครับอยู่แถวประมาณ1เท่าเองนะฮะ หรือว่าแบบต่ำกว่า1เท่ายังอยู่เลยในบางตัวเนี่ยนะครับก็ทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
BBL กับตัว KBank ได้นะครับเป็นแบบลักษณะของการ ซื้อถือระยะกลางยาวได้ครับผม
โอเคค่ะอ่ะปิดท้ายตัวนี้ให้หน่อยละกันนะคะบ้านปู
ครับบ้านปูเนี่ยก็เน้น take profit ดีกว่านะครับเพราะว่าขึ้นมาถึงประมาณ14บาท
ค่ะ
ที่เป็นแถว high เดิมแล้วว่าโอกาสที่มันจะแบบ ปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจ จะมีแบบโอกาส ความเสี่ยงในการแบบขายทำกำไร เข้ามาแทนที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านที่ไม่มีเข้าตอนนี้ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยได้เปรียบนะฮะแต่ถ้ามีอยู่เนี่ย แบ่งขายไปบ้างและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับดูประมาณ 13.2 นะครับถ้า ไม่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับก็จะ อาจจะมีลุ้นนะครับลักษณะของการแบบปรับตัว ขึ้น ไปได้นะครับก็จะมีแนว
ค่ะ
ต้านถัดไปเนี่ยนะครับอยู่แถวประมาณในโซนประมาณ14 14.2 ถึงประมาณ 14.5 ครับ
ค่ะ ได้เลยโอเคครบถ้วนวันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านคุณอ๋องเอกภาวิน สุนทราภิชาติผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะพี่อ๋องมองเซ็ตก็อยู่ที่บริเวณ 1,630 นะคะถัดไปที่ 1,640 จุดค่ะก็กรอบล่างมองที่บริเวณ 1,600 จุดนะคะ ส่วนหุ้นส่วนกลยุทธ์ก็ยังมองเป็นการเก็งกำไรอยู่นะคะ หุ้นที่ให้ไว้เมื่อช่วงเช้าก็ยังคงที่จะเล่นได้ถ้าไม่ต่ำกว่าจุด cut ที่ให้ไว้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Plan B นะคะ ตัวท็อปแล้วก็มีพี่ๆถามมาถึงตัวของ TFEX พี่อ๋องใช่ไหมคะ พี่อ๋องบอกว่าให้เป็นมองเป็น short นะคะ ก็เปิดเป็น2ไม้ด้วยกัน ก็มองที่ 973 นะคะ ถัดไปที่ 980 แล้วก็สูงกว่า 986 มองเป็นจุด cut loss ค่ะ